สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม เหรียญเก่าเหรียญหายากเหรียญโบราณนะคะ วันนี้พี่จอยดีใจมากๆเลย วันนี้พี่จอยเจอเหรียญ เนื้อเกินอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่เลยค่ะ วันนี้พี่จอยเจอนะคะ เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2549 แล้วก็พี่จอยเจอเหรียญนี้นะคะ ปีพ.ศ. 2549 เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้มีลูกค้ามาซื้อของนะคะ พี่จอยก็สังเกตนะคะ ก็จะมีเรือนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นเหรียญ10 บาท ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นวัดอรุณราชวรารามนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่เลยค่ะ พี่จอยก็มีเก็บไว้หลายเหรียญนะคะ วันนี้โชคดีได้อีก2เหรียญนะคะ ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2549 นะคะ เพื่อนๆจ๋า แต่ละเหรียญไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเหรียญนี้นะคะ เหรียญนี้ก็จะมีด้านหน้าด้านอยู่ด้านหัวนะคะ เนื้อเกินก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนพบเจอนะคะ เก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เพราะว่าเป็นเหรียญที่จะไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปีพ.ศ. 2547 นะคะ ที่เราจะเห็นเนื้อเกินอยู่ ด้านหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ ด้านหัวนะคะ แล้วก็ เหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะคะ เหรียญนี้ก็จะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าเหมือนกันนะคะ ด้านหัวนะคะ ด้านหัวก็จะเป็นปีพ.ศ. เดี๋ยวพี่จอยดูนะคะ ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2537 เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาอย่างหนักเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ เหรียญนี้ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2549 เหมือนกันนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ ที่จะมีเนื้อเกินออกมานิดนึงนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเรือ นะคะตรงนี้ก็จะเกินออกมาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2549 นะคะ ผ่านการใช้งานมาอย่างหนักเลยนะคะแต่ละเหรียญ ถ้าเพื่อนๆพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะเพราะว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญนะคะเป็นเหรียญที่นักสะสมชอบสะสมไว้นะคะ นี่ค่ะ สองเหรียญนี้ก็จะเกินด้านหน้านะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าได้เงินทอนนะคะเงินไปตลาดนะคะจับจ่ายซื้อของถ้า แม่ค้าทอนมาก็สังเกตดูนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ ส่วนมากปี49ก็จะมีเนื้อเกินอยู่ ที่ใต้วัดอรุณราชวรารามนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ก็จะเป็น49หมดเลยนะคะ49 3เหรียญนะคะก็จะอยู่ด้านก้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นปี37เพื่อนๆสังเกต ด้านหัวนะคะด้านหัวก็จะมีแบบนี้เลยนะคะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ ด้านหัวนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะจะไม่เหมือนเนื้อเกินตรงนี้ก็จะเป็นติ่งอยู่ตรงนี้นะคะ เหรียญนี้ แล้วก็เหรียญนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นปีพ.ศ. 2549ส่วนมากก็จะ มีเนื้อเกินอยู่ที่ใต้ วัดอรุณราชวรารามนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญนี้นะคะก็จะอยู่ข้างๆนะคะเนื้อเกิน นะคะ ส่วนมากก็จะเป็น พูดง่ายๆนักสะสมก็จะเรียกว่า เหรียญที่มีเรือนะคะ นี่ค่ะ เหรียญนี้นะคะเหรียญที่พี่จอยเหรียญนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์หน่อยนะคะไม่ค่อยได้ผ่านการใช้งาน มากมายเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นปี37แบบนี้นะคะก็ ผ่านการใช้งานมาเยอะเลยนะคะ ไอ้49นะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ก็จะเป็นเหรียญของ รัชกาลที่9นะคะ ในหลวงของเรา ถ้าพบเจอแบบนี้เพื่อนๆก็เก็บได้เก็บเลยนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เพื่อนๆจ๋าที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋าสวัสดีจ้า